วันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ต๋อยกูวัน พอดีจะมาเทโกดัง ข้างหลังเพื่อเก็บของเพราะว่าแต่ก่อนไว้เครื่องจักรเสร็จแล้วเราไม่ได้ผลิตแล้วพอไม่ผลิตก็ต้อง นานแล้วมัน สิบห้า ปี สิบหก ปีแล้วพื้นมันไม่ค่อยสวยก็เลยเทใหม่ ก็ถือถือโอกาสออกสื่อ <laughs> โฆษณา รีวิวบรรยากาศตามต๋อยสไตล์ต๋อยขี้โม้ครับ <laughs> วันอาทิตย์ที่ สิบ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนี่ย Toy Kuwan มาเทปูน อ่า <laughs> เทไม่เยอะครับเทแค่ยี่สิบห้าคิวเอง ไม่ได้เทเยอะนะครับเทแค่ยี่สิบห้าคิวเอง ชีวิต Toy Kuwan จะคลุกคลีกับก่อสร้างมาโดยตลอดเลยครับ <laughs> คลุกคลีมาโดยตลอดเบื้องบนสั่งมาแล้วว่าให้ Toy Kuwan คลุกคลีกับก่อสร้าง Toy Kuwan มาอยู่กรุงเทพนี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาอยู่นี่สร้างบ้านสองหลังและสร้างเองนะครับเรียกว่าจ้างคนงานมาสร้างเองหลังหนึ่งก็อยู่ในซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยห้าไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอกครับแต่กำลังจะสื่อว่าสร้างเอง อีกหลังหนึ่งก็อยู่ที่เทพารักษ์ที่จะเป็นทำการที่ทำการสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามนะครับ ถึงจะไม่ใช่มีแค่นั้นนะครับสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรี Toy Kuwan ก็เป็นคนสร้างที่นั่นแหละครับ <laughs> พี่น้องครับดูครับนี่ <laughs> ยอมรับเลยว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆเลยเกิดมาเพื่อก่อสร้างจริงๆเลย <laughs> เดินพี่น้องดู ชีวิต Toy Kuwan นี่เกิดมาเพื่อก่อสร้างโดยเฉพาะเลยครับวันนี้เทพื้น เหตุที่ไม่ลงวายเมตเพราะว่า พื้นล่างมันแน่นแล้ว อันนี้มันมีพื้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่า มันอยู่มาสิบห้าปีแล้วไงครับก็เลยเทใหม่ ปรับระดับเทใหม่ และคิดว่าอนาคตโรงงานนี้ก็คง อันนี้เราทำชั่วคราวเพื่อให้มันเก็บของ ชั่วคราวแต่ว่าถ้าอนาคตถ้าจะต้องใช้พื้นที่อาจจะต้องสร้างเป็นสองชั้นหรือสามชั้นเหมือนอย่างด้านหน้านะครับ อ่าพี่น้องดูนะครับ นี่แหละครับอนาคตถ้าเรามีเงินนะครับ <laughs> ก็จะสร้างแบบนี้แหละครับนี่ที่ Toy Kuwan ออกสื่อบ่อยๆอ่ะ Toy Kuwan อยู่ดาดฟ้าชั้นห้าก็โน่นเลยครับ <laughs> พี่น้องดูนะครับอันนี้ Toy Kuwan สร้างกับมือเองนะครับเพราะว่า เป็นกรรมกรก่อสร้างมาก็เลยพอพอเป็นงานอยู่นิดหน่อย <laughs> เพราะเพราะเป็นงานก่อสร้างนี่แหละมันถึงได้มาระหกระเหเร่ร่อนมาอยู่กรุงเทพนี่แหละอ้าวพี่น้องดูนะเห็นไหมครับข้างหลังนี่ เป็นโกดังคือ ผมขายเครื่องจักรออกเพราะเราต้องการพื้นที่เก็บของนิดหน่อยคิดว่าอีกสัก สักระยะหนึ่งถ้าเราจำเป็นต้องใช้พื้นที่ เยอะๆเราจะต้องรื้อพวกนี้ออกหมดเลย อ่าที่จึงเป็นที่มาของคำว่าเราไม่ อ่าไม่ได้ใส่ไวเมดให้มันอันนั้นแต่จริงๆมันมีพื้นอยู่แล้วนะเห็นไหมครับพี่น้องดูนะครับมันมีพื้นของเก่ามันอยู่แล้วพี่น้องดูนะครับ มีพื้นของเก่าอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไว้เครื่องจักรแล้วนานไปมันเปื้อนไงมันเปื้อนมันไม่สะอาดแต่วันก็เลยเทให้มันสะอาดเทหนาประมาณสิบเซนครับเพื่อให้มันสะอาดถึงเวลาเรา คิดว่าไม่นานหรอกครับไม่นาน ผม ถ้าหากว่าต้องใช้พื้นที่ผมก็ทำใหม่หมดเลยเรียกว่ารื้อออกมาทำใหม่หมดเลยบริเวณนี้นะครับ <coughs> เนื้อที่ก็ประมาณสองตรงนี้นะครับที่เป็นโรงงานนี่ ก็ประมาณสองร้อยตารางวาประมาณนะครับเพราะว่าบ้าน Toy Kuwan อยู่ก็แค่ไร่เดียวเองไม่ได้ไม่ได้เยอะนะครับที่ตรงนี้นะครับไร่เดียวเอง อ่าก็ขออนุญาตรายงานพี่น้องทราบนะครับ Toy Kuwan สวัสดีครับ